สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับค่ะเข้าสู่การรีวิวรถนะคะจากทางศูนย์รถยนต์มือสองโตโต้ค่ะ วันนี้อยู่กับเก๋โตโต้ค่ะค่ะ แต่ก่อนอื่นนะคะฝากช่องทางการติดตามค่ะนะคะกับเฟซอีกแล้วเพจ Facebook ของเราชอบเอามารวมกันอะเพจกับเฟซนะคะ ก็คือเพจศูนย์รถยนต์มือสองโตโต้คาร์นั่นเองค่ะ แล้วก็ YouTube นะคะโตโต้คาร์ Channel นะคะ สามารถเข้าไปกดถูกใจกดติดตามกันได้เลยแล้วเราก็จะมีการอัปเดตข่าวสารกิจกรรมโปรโมชั่น แล้วก็มีการรีวิวรถรุ่นต่างๆ ภายในโตโต้คาร์ของเราค่ะ วันนี้นะคะ เราอยู่กับรถหรูจากแบรนด์ Honda กับตัว Honda Accord ใครสาวก Honda ไม่ควรพลาดเลย วันนี้จะเป็นตัว 2.0 EL ค่ะ รถปี 17.18 นะคะ สีเทาคันนี้เลย ดูหรูหราแล้วก็ดูแบบภูมิฐานมากๆ เรามาดูชมด้านหน้านะคะ ตัวกระจังด้านหน้าเนี่ยจะเป็นตัวโครเมียมนะคะ ไฟหน้าเป็นรูปแบบ LED แล้วก็ยังมาพร้อมกับไฟตัดหมอก LED ค่ะ ปกติเนี่ยถ้าเป็นราคาป้ายแดงจะอยู่ที่ 1,445,000 บาทค่ะ มาดูกับตัวล้อนะคะ ล้อที่ได้เป็นล้อใหม่จากทาง Honda ขนาด 18 นิ้วยางที่ได้เป็นยางปี 2022 สภาพดูใหม่เอี่ยมมากทุกคนคะ ขับขี่ได้แบบสบายๆเลยค่ะ กระจกมองข้างนะคะ ก็จะเป็นสีเดียวกับตัวรถมาพร้อมกับไฟเลี้ยวรูปแบบ LED แล้วก็ยังมาพร้อมกับ Honda Lane Watch ค่ะ ที่จับประตูก็จะเป็นตัวโครเมียมนะคะ และเป็นตัว Smart Keyless ด้วยสามารถที่จะล็อกหรือว่าปลดล็อกตรงที่จับประตูได้เลย และแน่นอนค่ะ ขึ้นชื่อว่ารถหรูมาพร้อมกับความหรูหราออปชั่นจัดเต็มและความกว้างขวางภายในตัวรถค่ะ แต่ก่อนที่เราจะไปพบกับความหรูหรานะคะ เรามาดูกับโซนด้านหลังกันก่อนสำหรับด้านหลังเนี่ยก็จะมีกับตัวกระจกนะคะ เป็นระบบไล่ฝ้ามีไฟเบรกดวงที่ 3 ค่ะ ไฟท้ายเป็นรูปแบบ LED และยังมาพร้อมกับกล้องมองหลังอีกด้วย สำหรับด้านหลังนะคะ พื้นที่กว้างขวางเลยแหละ ลึกมากเข้าไปลึกมากทุกคนขานะคะเก็บของอะไรต่างๆ ได้สบายๆ และด้านล่างค่ะยางอะไหล่อุปกรณ์แม่แรงก็ยังคงอยู่ครบถ้วนนะคะนี่คือรอบๆตัวรถเอาล่ะตอนนี้เราไปดูความหรูหราด้านในตัวรถกันต่อเลยค่ะ และนี่คือด้านในตัวรถค่ะ ด้านในเป็นโทนสีดำสภาพดูใหม่ แล้วก็คือจะบอกว่าดูสะอาดสะอ้านด้วยนะ เพดานอะไรต่างๆ ก็ดูสะอาดดูใหม่ดูแลรักษารถดีเลยค่ะเบาะที่ได้นะคะ เป็นเบาะหนังสีดำเป็นเบาะปรับไฟฟ้าคู่หน้าค่ะ ฝั่งทางด้านคนขับก็เพิ่มตัวดันหลังเข้ามาเนี่ยค่ะแล้วก็ยังสามารถที่จะเมมจดจำตำแหน่งลักษณะผู้นั่งได้ถึง 2 ตำแหน่งด้วยกันค่ะ พวงมาลัยนะคะก็จะเป็นตัว multifunction นะคะตัวนี้ปรับ volume ปรับโหมดได้แล้วก็เพิ่มในส่วนของตัว Cruise Control ค่ะ ซ้ายมือก็จะเป็นหน้าจอ2หน้าจอทำงานควบคู่กัน จอล่างก็จะเป็นเครื่องเล่นมีเดียหน้าจอ touch screen นะคะตัวนี้ แล้วก็ขยับลงมานะคะตัวแอร์ค่ะ ก็จะเป็นระบบดิจิตอลนะคะเป็นแบบ Dual Zone ด้วย แสดงผลผ่านจอล่าง แล้วก็แสดงผลผ่านจอด้านบนแบบนี้เลยนะคะ สะดวกในเรื่องของการมองเห็นนะ ด้านล่างก็จะเป็นช่องเสียบ USB เป็นการเชื่อมต่อสมาร์ทโฟนกับตัวเครื่องเล่นมีเดียค่ะ มีที่จุดบุหรี่นะคะ ตรงนี้ เกียร์ออโต้ค่ะ ปุ่มควบคุมม่านไฟฟ้าด้านหลัง ทุกอย่างที่กดให้ดูคือพร้อมใช้งานหมดเลยนะคะ ก็จะเป็นที่วางของหรือว่าเป็นที่วางแก้วก็ได้ ตรงกลางก็จะเป็นช่องใส่ของอเนกประสงค์มีช่องเสียบไฟ 12 โวลต์ค่ะ HDMI แล้วก็ USB ด้วยนะคะ นี่คือโซนด้านหน้าทุกคนค่ะ เดี๋ยวเก๋จะพาทุกคนเนี่ย เฮ้ย ยังขออวด Honda Lane Watch ก่อน นี่ค่ะนะคะ Honda Lane Watch ค่ะ เวลาที่คุณต้องการจะเลี้ยวเปลี่ยนเลนต่างๆ เนี่ยค่ะ คุณสามารถเปิดตบไฟเลี้ยวซ้าย มันก็จะขึ้นโชว์แบบนี้ หรือจะกดปุ่มตรงนี้ก็สามารถมองเห็นได้เช่นเดียวกันนะคะ ช่วยในเรื่องของการแบบว่าเป็นการ save ตัวเองเนาะ ป้องกันอุบัติเหตุอะไรต่างๆ ได้เป็นอย่างดีด้วยค่ะ นี่คือโซนด้านหน้านะคะ เดี๋ยวเราไปดูโซนด้านหลังสนุกสนานใหญ่เลยกับไฟเลี้ยวนะคะ เดี๋ยวเราไปดูโซนด้านหลังกันต่อเลยค่ะทุกคน และนี่คือโซนด้านหลังทุกคนค่ะดูความกว้างขวางนะคะนั่งสะดวกสบายพื้นที่เหลือๆไม่ว่าจะเป็นช่วงเข่าหรือว่าช่วงศีรษะด้านบนนะคะมีแอร์โซนด้านหลังได้ความเย็นชุ่มฉ่ำแน่นอนนะคะเบาะสภาพสวยค่ะ แล้วก็เป็นเบาะที่เหมือนกับรองรับในเรื่องของการเอนนะคะ ให้แบบมีความรู้สึกผ่อนคลายนะคะ นั่งได้สบายมากยิ่งขึ้นค่ะ แล้วก็เป็นตัวยึดเบาะเด็กหรือว่าคาร์ซีทได้ด้วยนะคะ ตรงกลางก็ดึงออกมาเป็นที่วางแขนแล้วก็เป็นที่วางแก้วได้นะคะ มีช่องที่สามารถเชื่อมต่อกับด้านท้ายรถแบบนี้ได้เลยหยิบของอะไรต่างๆ ได้สะดวกสบายมากยิ่งขึ้นค่ะ นอกจากจะมีม่านไฟฟ้าด้านหลังแล้วด้านข้างก็จะมีม่านให้ด้วยนะ ทั้งสองฝั่งแบบนี้เลยค่ะคันนี้ก็จะมาพร้อมกับแอร์แบ็กทั้งหมด 4 จุด แล้วก็ลำโพงทั้งหมด 6 ตำแหน่งด้วยกัน และนี่ก็คือสภาพภายในตัวรถนะคะ เดี๋ยวเก็บพาทุกคนเนี่ยไปดูเครื่องยนต์กันต่อเลยค่ะ และนี่คือเครื่องยนต์ด้านหน้านะคะ ฝากระโปรงเดิมๆนะทุกคนค่ะ แผ่นซับความร้อนก็สภาพยังสมบูรณ์ค่ะ บอดี้หลักนะคะ หัวช็อคซ้ายขวานะ ยังคงเดิมๆนะ สังเกตจากตัวเม็ดอาร์คนะคะเรียงตัวสวยงามเหมือนเดิมเลย ฝากระโปรงจะเป็นแบบโช้คเปิดปิดสะดวกสบายด้วย เครื่องยนต์ที่ได้เนี่ยเป็นเครื่องยนต์เบนซินค่ะ สภาพเดิมไม่เคยโดนยก ไม่เคยโดนถอด ไม่เคยโดนเปลี่ยนนะจ๊ะ ตัวนี้เบนซิน 2,000 ซีซีค่ะ ให้กำลังอยู่ที่ 155 แรงม้า แล้วก็แรงบิดเนี่ยจะอยู่ที่ 190 นิวตันเมตรด้วยกันค่ะ และสำหรับใครที่สนใจคันนี้ค่ะ บอกเลยว่าราคาสุดว้าวแน่นอน ป้ายแดง 1,445,000 บาท คันนี้ใครสนใจเราขายอยู่ที่ 709,000 บาทค่ะ ราคาหายไปครึ่งหนึ่งเลยค่ะ ทุกคนค่ะ คุ้มค่ามากๆนะคะ ได้เป็นเจ้าของ Honda Accord ในราคาไม่ถึงหลักล้านค่ะ และที่สำคัญราคานี้จัดไฟแนนซ์ได้ด้วย ถ้าคุณลูกค้าเครดิตดีค่ะ ฟรีดาวน์ดอกเบี้ยเริ่มต้น 0%เลือกการผ่อนได้ยาวนานถึง 84 เดือนค่ะ และเรามีรับประกันเครื่องยนต์และเกียร์นาน 2 ปี ครอบคลุม 179 รายการ มีบริการช่วยเหลือฉุกเฉิน 24 ชั่วโมงทั่วประเทศ ใครสนใจโทรมาเลยค่ะ กับหมายเลขโทรศัพท์ 083-777-7747 และ 083-777-7757 ค่ะ นอกจากนี้ก็ยังมี Facebook นะคะ มี Line TikTok Instagram เว็บไซต์ YouTube ติดต่อมาได้ตามช่องทางต่างๆ เหล่านี้ได้เลยนะคะ และอย่างที่บอกใครที่กำลังมองหากับรถหรูค่ะ เน้นความกว้างขวาง ออปชั่นจัดเต็มนั่งสะดวกสบาย เดินทางขับขี่ไปไหนก็สะดวกสบายนะคะ ที่สำคัญราคาจับต้องได้ต้องคันนี้เลย Honda Accord 2.0 EL Management รถปี 17.18 คันนี้นะคะ ใครสนใจซื้อได้ต้องรีบซื้อค่ะ คลิปนี้หมดหน้าที่แล้วไว้พบกันใหม่ ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ